اللهم صل وسلم وبارك عليه ومحيا كالشمس منك مضيء นะ ومحيا indahnya wajah baginda นะ indahnya muka Nabi tu kasyamsi laksanakan matahari minka daripada engkau tu mudi'u yang sinabana yang menyinari nah, atau yang sinabana mudi. นะภาษาไทยก็ได้ ใบหน้าของท่านนบีนั้นช่างงามเหลือเกินนะช่างงามเหลือเกินดุจดังรัศมีของดวงตะวันนะกัชชัมซีนั่นก็คือmatahari ตรงนั้นก็คือเวลาในดวงตะวันในเวลาตอนเช้าแต่ว่าตอนเที่ยงนี่มันเจิดจ้าเลยมันแสบตาแต่ ใบหน้าของท่านนบีเวลาเรามองนี่เสมือนกับดวงอาทิตย์ในเวลาตอนเช้าแสงมันสวยงามนะแสงมันสวยงามใบหน้าของนบีมันสวยเหลือเกินเสมือนกับแสงตะวันในเวลาตอนเช้า อัสฟารัตอันฮุไลละตุลฆรอ นะ kerana jadi terang benderang asfarat tu anhu daripada beranaknya lailatul gharra nah oleh malam bulan purnama. Nah malam bulan purnama คือคืนจันทร์เพ็ญ แจ่มจรัสนั่นอัสฟารัตคือแจ่มจรัสแจ่มแจ้ง เหมือนกับดวงจันทร์ในคืนวันเพ็ญนะเหมือนกับดวงจันทร์ในคืนวันเพ็ญนั่นนะ สองอย่างนั้นเปรียบเทียบอย่างไรใบหน้าของท่านนบีนี่เสมือนกับแสงตะวันในเวลาตอนเช้าแล้วก็แจ่มจรัสน่าสวยงามเจิดจ้านี่เสมือนกับ ดวงจันทร์ในคืนจันทร์เพ็ญนะเวลาเราไล่ดวงจันทร์ไหม ได้ไป ไลลาตุลเมาลิดิลลซีกานะลิดดี pada malam kelahiran Nabi itu allazi kana yang adalah ia Nabi itu liddini nah dihantarkan bagi agama nah dihantarkan bagi agama ในคืนวันประสูติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ผู้ที่มาเพื่อศาสนาของอัลลอฮ์นั้นไลลาตุลเมาลิดีคือคืนวันประสูติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตุอัลลซีกานะลิดดีผู้ที่ตกส่งมาเพื่อศาสนาของอัลลอฮ์ส่งท่านนบีมาไม่ใช่เพื่อเหตุผลใดคือเพื่อศาสนาของอัลลอฮ์ นี่สุรูรุมบิยามิฮิวัซดิฮา อู นะสุรูรุมมัน membawa kegembiraan การมาของท่านนบีนั้นพาความkegembiraan คือพา นะพาข้าวดีมานะgembira นี่คือพาอะไรเขาเรียกว่า ความปิติยินดีนะพาความปิติยินดีมา พาความนะ ความสุขมาบิยามิฮิ pada harinya nah hari wanak Nabi itu wazdiha dan menambahkan kebaikan แล้วก็เป็นผู้ที่พามาเพิ่มพูนความดี นะความหมายง่ายๆคือผู้คนอะไรอ่ะ ผู้คนต่างปลื้มปิติยินดีในการมาของนบีนั้นในการประสูติของนบีในการเกิดของนบีนั้น นะและท่านมานี่เพื่อมาเพิ่มพูนความดีต่างๆวัซดิฮะมัน tambahkan kebaikan ต่อไป Yauma nalat biwad'ihi ibnatu Wahb. Nah, yauma nalat, nah, pada hari yang dapatlah biwad'ihi dengan melahirnya, melahir Nabi itu ibnatu Wahbin, oleh anak perempuan bagi Wahab, iaitu Aminah. Ibnatu Wahbin คืออามินะห์นั่นแหละ นี่ที่บอกว่าอะไรที่บอกว่าและในคืนที่บุตรีของวะฮับคืออามินะห์นั่นแหละได้ขอท่านนบีนั้นยามานาลัตบิวะดะฮิฮิบนะตุวะฮบินในคืน ที่บุตรีของท่านวะฮับนั้นได้ขอท่านนบีมาก็คือในคืนที่ท่านหญิงอามินะห์นั้นได้ขอท่านนบีนั้น ได้อะไรล่ะได้รับอะไรนั้นนาลัตนั้นมิงฟะคอริมมาลัมตะนัลฮุนนิซา อู มิงฟะคอรินตุ dapat daripada kemegahan. Aminah นั้นได้รับอะไรในคืนที่ขอท่านนบีได้รับkemegahan คือได้รับความภูมิใจที่อันยิ่งใหญ่ฟะคอรคือความภูมิใจอันยิ่งใหญ่ มาลัมตะนัลฮุนนิซาอู barang yang tidak dapatkan dia akan ma tu oleh perempuan yang lain สิ่งที่ว่าความภูมิใจนั้นที่ผู้หญิงอื่นไม่เคยได้รับ ผู้หญิงคนอื่นก็เกิดโลกกันเกิดโลกมาเหมือนกันนั่นแหละ แต่อามินะห์เกิดโลกมานั้นโลกคนนั้นได้เป็นรอซูลได้เป็นนบีได้รับความภูมิใจอันยิ่งใหญ่ที่ผู้หญิงคนอื่นไม่ได้รับ วะอัตัตกอมะฮา
นี่ขอไอ
แบบนะ
ตรงนี้มันเล่นการมาเดี๋ยวก็เมาเลยดุนกานามินฮุสปีตอลิอิลกุฟ
มันอยู่ข้างหลังเลยไม่เยอะอันนั้น มาลิดุงกานามินฮูฟีตอลินกุฟอยู่ต่อไปหลังจากเบ็ดนี่แต่เดียว
โอ้
อันนั้นอยู่ก่อนนะ
ถามว่านี่อยู่ก่อน
มันเบื่อตรงนั้นมันอยู่เบื่ออะไรนี่สุรูรุมบิยามิฮิวัซดิฮะแล้วเมาลิดุงเลยใช่ไหม
ครับเมาลิดุน
อ๋อนี่เมาลิดุงของฝั่งนี้มาอยู่ข้างหลังนี่
กานามิน
มีข้างหลังเดี๋ยวค่อยต่อเดี๋ยวค่อยย้อนไปก็ได้ วะตัตกอมะฮาบิอัฟฎลมิมมา
ครับครับ
วะตัต dan membawa datanglah ia Aminah kaumaha kepada kaumnya. Aminah นั้นได้พามาให้กับกลุ่มชนของนางนั้น bi afdala mimma dengan insan dengan manusia yang lebih mulia ได้พามนุษย์คนหนึ่งได้พาเด็กคนหนึ่งที่มีเกียรติมาให้กับกลุ่มชนของนาง ชาวมักกะฮ์ถ้าว่าอามินะห์ไม่เกิดนบีมาแน่นอนชาวมักกะฮ์ก็อยู่ในยุคญาฮิลียะห์ยุคที่ไม่โรเรืองยุคที่ว่าทำผิดอยู่ตลอดแต่การเกิดของอามินะห์นี้เป็นการพามาให้กับกลุ่มชนของเขานั้นมนุษย์ที่ดีเลิศที่สุดนั่น ฮามาลัตกอบลูมารยามุลอัซรอ นะ mengandunglah sebelum ya, yang sebelum daripadanya tu oleh Maryam อัลอัซรอนะคำว่าอัฟดัลนี่อัฟดัล ผู้ชายคนนี้ดีเลิศเด็กคนนี้ดีเลิศนั้นดีเลิศกว่าคนที่มารยัมนะซิติมารยัมนั้นตั้งครรภ์เลยก่อนอัซรอมันกาดิสนะผู้บริสุทธิ์มารยัมผู้บริสุทธิ์พอมารยัมนี่แกไม่ได้แต่งงานกับใครอัลลอฮฺตะอาลาให้แก ตั้งครรภ์มา คนที่อยู่ในครรภ์ของมารยัมคือใครคือนบีอีซาแต่ที่บอกว่าการที่มารยัมตั้งครรภ์นบีอีซานี่อามีนะห์ตั้งครรภ์นบีมุฮัมมัดนั้นบิอัฟดอลมิมมาฮามาลัตนะดีว่าการตั้งครรภ์ของมารยัมนะของซิติมารยัมกับนบีมูซาเลยก่อน มาต่อไป มาลิดุนกานะมินฮุฟีตอลิลกุฟ ตรงนั้นจะไม่กี่ยะ Maulidun
ครับครับ
nah pada hari kelahiran beliau ในวันที่เกิดท่านนบีนั้น kana minhu adalah daripadanya tu fi tali'il kufri pada pandangan orang kafir นะที่บอกว่าอะไรตรงนี้ ที่บอกว่าการประสูติของท่านนบีการเกิดของท่านนบีนั้นในมุมมองของผู้ที่หลงผิดในมุมมองของคนกาเฟรนั้น เป็นเรื่องอะไรล่ะวะบาลุนอะลัยฮิมวะวะบาอู ในมุมมองของคนกาเฟรนี่มองว่าการประสูติของท่านนบีนั้นเป็นวะบาลุน นะ merupakan suatu bencana นะเป็นเหมือนกับ bencana bencana คืออะไร นะ bencana คือการประสูติของท่านนั้นเป็นความอะไรภัยพิบัตินะ คนกาเฟรนี่มองว่าการเกิดของท่านนบีมุฮัมมัดนี่เป็น bencana เป็นวะบานเป็นภัยพิบัติ นะ อะลัยฮิมบนตัวของพวกเขานั้นวะวะบาอูนะวะวะบาอูแต่ยังเป็นอะไรความหายนะวะบะแปลว่าความหายนะมาลอปตากอในภาษาในมาลอปตากอ คือคนที่ปลื้มปิติยินดีคือคนดีคนอิสลามนะคนเทวโรเรือง นะแต่ว่าคนสำหรับในสายตาของคนกาเฟรเหล่านี้การเกิดของนบีนั้นเป็นวะบานแล้วก็เป็นวะบะนะเป็นภัยพิบัติแล้วก็เป็นมาลอปตากอนะเป็นอะไรนะก็เป็นหายนะเป็นความหายนะ เป็นตัวของพวกเขาแล้วไม่ใช่หายนะเป็นนบี วะตะวาลัตบุชรัลฮาวาติฟิอัน กอด นะวะตะวาลัต dan berturut-turutlah suara tu busyra berita gembira al-hawatif tidak berhenti-henti angqad nah bahawa wulidal Mustafa nah sesungguhnya diberanakkan dimelahirkan akan Mustafa akan Nabi Muhammad tu wa haqqal hana'u dan sebenar-benar suka. Haqqal hana' mana sebenar-benar suka. อะไรความหมายสักวะตะวาลัตบุชรัลฮาวาติฟิอันกอด และการประสูติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ปรากฏเป็นข่าวแผ่กระจายไปทั่วนั่น แต่ว่าลัตบุชรอนั้นได้ปรากฏเป็นข่าวอัลฮาวาติฟคือแผ่กระจายไปทั่วเลยฮาวาติฟมาจากฮาติฟฮาติฟแปลอะไรฮาติฟแปลโทรศัพท์ไหมนะโทรศัพท์นี่ถ้าเรามีโทรศัพท์เครื่องนึงเราแชร์อะไรไปอย่างมันสามารถแผ่กระจายไปได้เลยคำว่าฮาวาติฟนี่แปลว่าการเกิดของท่านนบีนั้นได้เกิดได้แผ่เป็นข่าวที่กระจายไปทั่วหมด กระจายเรื่องอะไรล่ะอังก็เดบอกว่า sesungguhnya wulidan Mustafa ท่านนบีนั้นได้เกิดมาแล้ววะฮักกอลฮะนะและก็ได้รับ นะสุกรายโยนะได้รับความปิติยินดีจริงๆนะได้รับความปิติยินดีจริงๆ ต่อไป هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف أئمة ذو رواية وروية. هذا di sini ni นะมาถึงตรงนี้นี่นะมาถึงตรงนี้คือใกล้จะจบบทตรงนี้ qad istahsana al-qiyamah sesungguhnya membilangkan elok oleh para membilangkan elok al-qiyam berdiri inda zikri maulidihi ketika sebutkan maulidihi nah Maulid Syarif tu a'immatun oleh a'immah nah oleh para-para ulama zu nah zawu riwayatu warawiyah nah zawu ni mempunyai ผู้ที่ ครอบครอง riwayah mana คุณสม อะไรคุณสมบัตินะรอวิยะห์คือคุณธรรม เขาที่บอกอะไรที่บอกว่าจนมาถึงตรงนี้นี่เธอได้ลาวมาทั้งหมดเธอได้พูดมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นนาซาบงไม่ว่าจะเป็นในวะลัมมาอารอนะวะลัมมาตัมทั้งหมดนั่นเธอบอกมาทั้งหมดจนถึงตรงนี้นี่ นะกอดิสตะซะนัลกิยามนะกอดิสตะซะนัลโดยเหตุผลดังกล่าวนั้นนักวิชาการศาสนาต่างมีความคิดเห็นว่าผือ นะมีความคิดเห็นว่าจะเป็นการประเสริฐอย่างยิ่งถ้าหากว่าเรานี้จะเทิดทูนเกียรติของท่านนบีโดยการยืนขึ้นเมื่อเราอ่านประวัติของท่านนบีนะเรานี่ยืนขึ้นเพื่อให้เกียรติท่านนบีอันนั้นอิสตะซนะถือว่าเป็นเรื่องดีที่สุด บรรดาอาอิมมะห์บรรดาอุลามะบรรดาผู้ที่มีความรู้นี้นับว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มีเกียรติเป็นสิ่งที่ดีที่สุดถ้าหากว่าเรานี่ จะอะไรนะจะยืนขึ้นขณะที่เรานี่กล่าวถึงเมาลิดินนบี فطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم وسلم غاية مرامه ومرماه. فطوبى นะ فطوبى mana syurga นะสวรรค์นะตูบานี่มันสวรรค์สวรรค์นี่ได้ถูกตรัสเตรียมไว้ให้กับใครลิมังกานะตะซีมุฮู bagi mereka yang bagi orang-orang yang kana adalah ia man tu ta'zimuhu membesarkannya kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu ghayata maramihi kesudahan dia tu yang melentar bagi nah tu maramah ทีนี้มันเป็นการเปรียบเทียบตรงนั้น อันนี้ก็ที่บอกอะไรที่บอกว่าสวรรค์นี่ได้ถูกตระเตรียมไว้ให้กับคนที่ว่าให้ความเคารพเกี่ยวกับเมาลิดินนบี นะสวรรค์นั้นคือผลตอบแทนของผู้ที่เทิดทูนของผู้ที่สรรเสริญของผู้ที่ให้เกียรติกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เปรียบเสมือนกับนักธนูที่ยิงธนูอันนี้กอยะตะมารอมิฮิวะมัรมาคือเขาที่ทำการเปรียบเทียบว่าเวลาคนที่ยิงธนูนี่จุดประสงค์ของเขาคือยิงไปที่เป้าเช่นเดียวกันคนที่สรรเสริญของท่านนบีจุดประสงค์ของเขาคือมุ่งหน้าไปสู่คือการได้รับการตอบแทนจากสวรรค์ นั้น มาไปอัจจิริลลาฮุมมะกอบรอฮุลกะรีมนะขอให้อัลเลาะห์ตะอาลาให้กูโบของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นหอม นะบิอารฟิงโดยความหอมชะซียิมนะที่อบอวลไปมินศอลาติวะตัสลิมนะจากการศอลาวาตและก็การสลามอัลลอฮุมมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลัยฮิ